สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนบ่ได้เห็นกันนานตี๋มายด์บ่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปไลฟ์สดนะคะ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีกันอีกรอบเด้อมาแล้วมาแล้ว ตี๋มายด์คนเดิมนะคะ ปัญหาหลายอย่างธนาคารก็ยังเข้าแอปบ่ได้ โอนเงินไปคนรับก็ยังบ่ทันได้ฮอดเด้อพี่น้อง โอ้ยก็สิใกล้กลับเมืองไทยแล้วล่ะค่ะใกล้แล้วตี๋มายด์ก็ได้ เจอกันเด้อพี่น้องเด้อกันนี่ล่ะบรรยากาศดีแห้งแห้งค่ะลมพัดวีวีเย็นดักจอยจอยแดดก็ออกค่ะพี่น้องเบิงโอ้ดอกไม้หลายห้ามดอกไม้ป่าค่ะ แต่ว่าตี๋มายด์สิแพ้เกสรดอกไม้อยู่เด้อค่ะพุ่นน่ะแดด เป็นยังไงคะทางเมืองไทยฮ้อนบ่เจอกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันเมืองไทยจ้าใกล้แล้ว เดินออกสักนิดนึงออกกำลังกายเวียนหัวพี่น้องไปบ่สำบายมีโรคประจำตัวเนาะ <laughs> เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะก็มีพี่เพนขอบคุณพี่เพนมากนะคะ ที่หลังไมค์มาถามข่าวข่าวตี๋มายด์ว่าเป็นยังไง แล้วก็มาแจ้งว่า YouTube เขาจะเปลี่ยนปรับใหม่แล้วนะ ถ้าอ่าเขาว่าอะไรไม่ลงคลิปบ่อยๆ มันก็จะได้ทำชั่วโมงใหม่นะคะ ขอบคุณพี่เพนนะคะ ก็คือแอดมินของตี๋มายด์เองนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะใครหลายๆคนที่หลังบ้านมานะคะ ไม่เอ่ยชื่อหรือว่าไม่อะไรก็ขอประทานโทษด้วยเด้อก็ขอบคุณมากๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่ยังเป็นห่วงตี๋มายด์อยู่ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆ อันนี้กับคุณพี่น้องเบิ่งดูแพะนะคะหนาฮ้อนแล้วนะ มันก็มีหญ้าให้แพะกินหลายนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ ดอกไม้สวยๆเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องปองไปเฮาผิดพลาดประการใดตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะมื้อนี้ก็เอาวิวสวยๆมาก็อย่าเห็นหน้ากันเถอะนะคะ เดี๋ยวตี๋มายด์ขอพักฟื้นสัก อ่า ขอเวลาสักสองมื้อแล้วกันนะคะ ให้หน้ามัน <laughs> ให้หน้ามันดีก่อนให้มันโทรมค่ะคนบ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะแต่สักสิอยู่ฮอดมื้อใดดอกพี่น้องเอ้ยอยู่มุมมุมปีใหม่ถึงปีใหม่บ่เอออีกบ่โดนก็สิได้กลับบ้านแล้วก็ไป พักผ่อนสมองอยู่บ้านเนาะพี่น้องโรคซึมเศร้าเนาะเนาะมันก็ต้องอ่อนไหวง่ายเป็นธรรมดาแหละพี่น้องถึงว่า มันก็กลับมาคือเก่าอีกวนเวียนบ่ไปไสจักเทื่อก็ประมาณนี้นะคะตี๋มายด์ก็สิย่างให้เบิ่งรอบๆนี่เนาะเออสิเข้าไปพุ่นนะพี่น้องให้เบิ่งแกะเฮาโอ้วันนี้น่าจะมีงานนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นงานวันเกิดใหญ่ด้วยแหละอ่าน่าจะเป็นงานวันเกิดใหญ่นะคะ เขาก็เอาโคกเอาหยังมาสงสัยมื้อนี้สิมีปาร์ตี้พี่น้องเอ้ยปาร์ตี้แท้ล่ะค่ะพี่มื้อนี้นะตี๋มายด์ขาวขาวเลยพี่น้องขาวเฮือนขาวเฮือนจางเลือดกับบ่รู้เด้อบัดนี้ขาวแห้งขาวพุ่นน่ะพุ่นน่ะขาวแห้งสู้ค่ะสู้ๆทุกคนสู้ๆสู้ๆ นี่แหละเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ใน อ่า อะไรเขาเรียก safe zone ของเราเนาะทุกคนเนาะมันก็มีทุกคนแหละมันก็มีอะไรเป็นเป็นมีเวลาเป็นของตัวเองเราจะไป ให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลามันก็ไม่ได้เนาะต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ เออ โอ้ยงามเทียเลยพี่น้องหมดนะงามงามเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เอาบรรยากาศมาให้ดูล้วนๆเลยนะคะก็อย่าว่าอย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถามว่าอ๋อตี๋มายหายไปใส่เด้อพี่น้องตี๋มายกับอยู่นี่ละ แต่อยู่แถวๆนี่ละพี่น้อง อยู่แถวๆไหนวะอยู่แถวๆโรงพยาบาลนี่แหละค่ะพี่น้องไม่ได้ไปใส่ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดนะคะ ก็ต้องให้เวลาตี๋มายแน่เขาเลือดมากอะไปไปเปลี่ยนเลือดมาก็ต้องรอเวลาอาทิตย์หนึ่ง เลือดอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลือดวิ่นเลือดเวียงเลือดนักเลงเลือดหมอเลือดแพทย์ก็ว่ากันไปพี่น้อง สวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ กะขอโทษขออภัยเด้อคันผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยว มืออื่นหรือวันต่อไปถ้าตี๋มายบ่ได้ไลฟ์สดตี๋มายก็จะมาเฮ็ดคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิลงไป ที่ที่ของเราอยู่ตรงนู้นนะคะเราก็จะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูอันนี้ก็มาบริเวณแถวๆตรงใหม่ของเรานี่นะคะ มันมันสวยนะบรรยากาศมันดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมัน ธรรมชาติมันบำบัดเราทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเออพี่น้องนะคะแล้วก็ผู้ใดได้ยินชื่ออหย่างอยู่ใส่ตี๋มายเนี่ยบ่แม่นตี๋มายเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ใดก็พี่สาวตี๋มายว่า มีคนไปประกาศชื่อเธอตี๋มายตี๋มายเป็นเธอบอกฉันบ่เคยเข้าไปเด้อจ้าฉันบ่เคยเข้าไปนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้พี่น้องป้องไป นะคะ นี่นะคะนี่นะคะโอ้สวยมากเลยบรรยากาศขอบอกเลยบรรยากาศนี่แบบหลักล้านเลยนะคะทุกคนจริงๆมันสวยมันเลิศ โอ้คืออะไรคืออะไรคืออะไรเครื่องบินนะคะบนฟ้าเราคืออะไรคืออะไรคืออะไร เนี่ยชอบตรงชอบตรงสนามหญ้าเลยทุกคนชอบตรงสนามหญ้าเพราะอะไรมันสวยมันมีดอกไม้นะ เกสรนี่แหละเพื่อนแพ้เกสรอันนี้แหละทุกคน โอ้ยเพิ่นเกือบแล้วดีเพิ่นไปโรงพยาบาลท่านนะคะเพิ่นออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ เออหมูอันหมูตี๋มายกับตี๋มายกับพ่อพ่อปันกันละพี่น้องเออ พ่อพ่อปันกันนะคะ สิโทรหานางอยู่โอ้ลูกลูกแพะน่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหมคะตัวเล็กๆมันจะมีสีดำสีน้ำตาลสีขาวนะคะนี่เห็นไหม สีน้ำตาลสีขาว นะคะสวย สวยมาก ตี๋มายก็มีเรื่องหลายอย่างมาบอกสุมูเจ้าฟังเด้พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเว้าเนาะเดี๋ยวสิไลฟ์สดเว้าจักชั่วโมงนึงนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอแบบลงคลิปจากคลิปก่อนนะคะ พี่พี่เพ่นเพิ่นก็เตือนว่าขอบคุณพี่เพ่นหลายๆเด้อค่ะเพิ่นก็เป็นห่วงตี๋มายหั่นล่ะว่าเงียบไปเป็นอะไรหรือเปล่าก็คงจะ แต่ว่าคนที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี จริงๆเขาจะรู้นะว่าตี๋มายนะมีโรคประจำนะคะ ประจำตัวบางทีเลือดเขาก็บ่รู้ว่าเลือดมันสิขึ้นสิลงเลือดมันสิเบิดสิจางสิหยังเขาก็บ่รู้พี่น้องแต่ว่า เขาเขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาเลือดบ่อยบ่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้เข้าหลายกระปุกด้วย ไม่ใช่สองสามกระปุกนะ เป็นซิปก็มีค่ะพี่น้อง เออ เป็นซิปก็มีนะคะ บางทีน่ะ เราก็คิดว่าทำไมเราขาวขึ้นมันไม่ใช่นะพี่น้อง มันซีดค่ะ มันซีดเพราะเลือดมันเบิดมันซีด มันซีดนะคะ เลือดมันเบิด เนี่ยสวยมากเลยตรงนี้ชอบมุมนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตี๋มายก็จะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงอยู่ชอบตรงโซนนี้มากๆเลย ชอบเป็นอะไรที่ชอบแบบสุดๆเลยล่ะ มันรู้สึกว่ามันทำให้เราดีนะ เออ ตี๋มายก็ใส่รองเท้าแตะพุ่นเด้อจ้ะ บักเห็บก็หลายๆเด้อพี่น้องเด้อบักเห็บอยู่นี่ก็ได้พุ่นน่ะ สวยมากเลยนะคะ จังใดกะตี๋มายก็ขอฝากนะคะ ช่องตี๋มายโนเวแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะผิดพลาดประการใดตี๋มายก็ขอโทษขออภัยในเด้อจะเดินบ่ได้ตั้งใจเพิ่นมีเจตนาที่จะเฮ็ดอหย่างมันผิดพลาดก็สิพยายามให้ไลฟ์สดได้ลงคลิปบ่อยๆนะคะเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะคะไปอยู่ไสก็มีแต่คนฮักคนเมตตาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ตี๋มายก็สิขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ